ไม่ธรรมดานะเนี่ย
หืม
หมดไปสี่จานแล้ว
พอพูดชมๆอย่างเงี้ยกูก็หยุดไม่ได้กูจะวางมือวางมือก็หยุดไม่ได้
ร้อยสิบบาทนี่กินคนเดียวอิ่มมากเลยนะ
อ่ะพูดอีกพูดอีก
เก่งมาก
นักกินเขาชม
เอาแล้ว กินเก่งมากชยง
หรอผมกินมันเนี่ย
ถ้าจะบอกว่ากินไม่เก่งนี่ไม่เชื่อเลยอะ
ผมจะวางผมก็วางไม่ได้เพราะเจ๊ชมอยู่เนี่ย มาออกกับผมบ่อยๆนะ พูดดูดีมากเลย รู้สึกกูเก่งขึ้นมาทันทีเลยจากกระจอกกระจอกอยู่แบบลุกเก่งขึ้นมาทันทีเลย
เออ อย่าเรียกว่ากระจอกไม่ได้ค่ะเยอะขนาดเนี้ย
น็อตมันมองไม่ได้นะตอนนี้กูกินนะ
น่ารักมาก จัดไปจัดไป
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็อยู่กับเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกนะครับผม
ใช่ค่ะ
นักกินหญิงที่เก่งที่สุดในจักรวาล
จากวันเลยเหรอ
จักรวาลแล้ว
โอ้โหโอเค
อันนี้เราเพิ่งจบจากศึก เอ็ม แอล อี มา
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้สึกแบบว่ามันยัง
อยากจะมีแบบต่ออ่ะ
อยากจะมีต่ออัน่นี้เตรียมพร้อมไว้สำหรับปีหน้าเลยนะเราเรียกเจ๊ก้อยมาเพราะว่าเราจะให้เจ๊ก้อยทำ
ใช
challenge นะครับผมเหมือน เอ็ม แอล อี เลยแปดนาทีจะกินได้เท่าไหร่ตัวนี้เจ๊ก้อย request เป็นตัวติ่มซำ
ติ่มซำใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านรสดีเด็ดนะครับผมจะบอกว่าร้านเฮียนบมีบุฟเฟ่ติ่มซำด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่า challenge ของเจ๊ก้อยอ่ะแปดนาทีจะกินติ่มซำได้กี่เข่งนะ
ช่วยกำลังใจด้วยนะ
และเดี๋ยวพิเศษด้วยนะวันนี้เดี๋ยวหลังจากเจ๊ก้อยทำ challenge แล้วเดี๋ยวผมจะทำ challenge ข้าวหน้าสตู
สภาพสตูไก่
สตูไก่อ่าเดี๋ยวมาดูว่าผมจะกินได้กี่จานนะไปดูข้างในครับผม
อ่า โอเค ไปค่ะ
มาครับผมอยู่กันบนโต๊ะแล้วครับเจ๊วันนี้คือสี่สิบ
สี่สิบ
เข่งอันเนี้ยคือเข่งหนึ่งอ่ะมีสามลูกตกประมาณเข่งละแปดสิบกรัม
แปดสิบกรัม
สี่สิบ เข่งก็จะอยู่ที่สามจุดสอง
สามโลสอง
เจ๊ว่าแปดนาทีเจ๊จะกิน
ต้องลองดูค่ะ
ทำให้ดีที่สุด
ทำให้ดีที่สุดค่ะเต็มที่
อันนี้อันนี้คือแบบว่าไม่ได้กดดันนะอ่ะถือว่าเป็นแบบว่าสถิติตัวเองไป
ทำต้อง ใช่ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะดูด้วยว่าเราอะทำได้ไหมแล้วไหวที่เท่าไหร่
แต่ก่อนที่จะไปกินนะผมถ้าคนติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าเรารู้สึกแบบผอมลงเราออกกำลังกายด้วยแล้วก็คุมอาหารนะผมแต่ว่าเวลาที่เราออกมาถ่ายงานมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกินอาหารที่แบบมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันสูงผมจะมีตัวนี้ครับเจ๊ตัวนี้เป็น Kaniki Plus นะครับผมตัวนี้เป็นตัวช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันดักจับไขมันวันนี้ผมให้เจ๊ลองดีกว่า
อ่า มาเลยค่ะ ดูสิเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเยอะขนาดไหนคะ
นะเจ๊โชว์กลืนแบบว่าไม่ต้องใช้น้ำ
ต้องตัดแล้วมา โอ้โหมา กินได้ไหม
ใช่นะนะ
มาพร้อมค่ะ
สนใจสั่งซื้อนะครับผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมไปหาซื้อกันได้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูเจ๊ก้อยทำสถิตินะครับผมว่าวันนี้จะกินได้กี่เข่งในแปดนาที
ได้ค่ะมา
สาม สอง หนึ่งไปครับ อีกสองนาทีครับ ยี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายนะครับ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ห้า สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม อ่า กี่เข่งเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อันนี้แปดนาทีคือเจ๊ก้อยทำสถิติกินได้ยี่สิบห้าเข่ง สองกิโล ขนมจีบสองโลนี่โหดมากเลยนะ
มันจะมีจังหวะที่คือช่วงที่แบบว่าเราต้องเคี้ยวแป้งค่ะ คือของเขาเนื้อแน่นมาก
แน่นไหม
เนื้อแน่นอร่อยจริงๆค่ะ
ก็สามลูกเนี่ยแปดสิบกรัมอ่ะ
ใช่สามลูกแปดสิบกรัมใช่
กลายเป็นว่าเนื้อแน่นทำเป็นเป็นอุปสรรคทำให้เรากินได้ช้าลง
มันไม่ใช่อุปสรรคเนอะใช่ไหม แต่มันแปลว่าเราต้องแบบต้องกลืนกลืนให้ไวอะต้องใช้น้ำช่วยใช่
มันกลืนยากผมว่า
มันค่อนข้างกลืนยาก
ทำไมถึงเลือกติ่มซำ
ความชอบค่ะ
ถ้าผมมองนี่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ถือว่ายากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นลูกแล้วมันต้องแบบมันไม่สามารถกินแล้วกลืนได้คำเดียว
ใช่ มันต้องเคี้ยวด้วย
ท้าทาย
ท้าทาย
ไง
จริงๆก็ยังไม่เคยลองนะ
อ๋อยังไม่เคยลอง
ยังไม่เคยลอง challenge นี้เลยค่ะ
เหลืออยู่อีกสิบห้าเข่ง เดี๋ยวเนี่ยผมสั่งข้าวหน้าไก่มา เดี๋ยวเรามานั่งกินด้วยกัน
กินด้วยกันได้เลยค่ะ
คือจริงๆอ่ะเจ๊เขากินหมดก็กินได้ แต่เจ๊เขากลัวผมเหงาไง กลัวผมกินข้าวแล้วเหงาเลยทำเวลาแบบว่าเหลือให้แบบกินเป็นเพื่อน
โอ้ย <laughs> โอเคโอเค
นะเดี๋ยวเรารอข้าวหน้าไก่ของเรานะครับผม
ได้ค่ะ
นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวตาเรากินแล้วนะ อันนี้เราสั่งข้าวสตูไก่มานะครับผมทั้งหมดสิบจานนะครับผม สั่งแบบมู่วาม ปกติคนที่มากินที่รสดีเด็ดอ่ะ จะเขาจะรู้จักแค่ราเมงกะเพรา แล้วก็เป็นพวกอาบน้ำเนื้อ
อ่ะ
อ่า ซึ่งผมจะบอกว่ามันจะมีอีกหลายเมนูแบบเยอะมากๆที่รสดีเด็ดที่แบบมันอร่อยอ่ะ แล้วคนแบบไม่ค่อยสั่งไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยใช่
อ่า อย่างเช่นสตูไก่เป็นต้นนะครับผมนี่ที่ผมสั่งมา แล้วก็ส่วนติ่มซำที่เจ๊ก้อยทำ challenge ไปก่อนหน้านี้นะครับผม มีเป็นบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า บุฟเฟ่ตอนกลางวันนะ สามเก้าเก้า มั้ง ไปดูที่เพจของเขาแล้วกันเนาะ มันจะมีแบบติ่มซำเยอะแยะมากมายนะ รวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงที่หากินยากแล้วก็อร่อยมากๆนะครับผม แล้วก็ข้างบนจะมีเป็นไอติมนมฮอกไกโด เป็น soft serve แบบกินไม่อั้นด้วย กินคู่กับตัวนี้คือเด็ดมากๆ นอกจากที่เราพูดมาก็จะมีเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวแห้ง จะมีเส้นหลายเส้นเลย มีก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบธรรมดากับต้มยำ
ต้มยำ
แล้วก็จะมีเป็นตัวข้าวซอยเนื้อแองกัส แล้วก็จะมีที่เจ๋งๆอีกตัวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ความพิเศษของมันก็คือนี่ครับ มันจะมีซีอิ๊วตัวนี้
ใช่นี่ค่ะนี่เลย
อ่าใช่รู้สึกตอนนั้นที่เฮียนบบอกก็คือว่าเขาจะต้องไปต่อแถวซื้อที่เยาวราช
โอ้โห
แล้วก็เขาจะให้เหมือน limit เหมือนแบบคนหนึ่งสามขวดต่อเดือนอะไรอย่างงี้สักอย่างเนี่ยแหละตัวนี้นะผมแล้วพอมากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหลอดของเฮียนบเขาอะ
เด็ดมาก
คือต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับผม
มากค่ะ
มากินกันได้นะผมที่รสดีเด็ดอันนี้อยู่ตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติร้อยปีนะสามารถจอดรถตรงข้ามเอาบัตรจอดรถมาสแตมป์ได้ที่รสดีเด็ดนะครับผมมา ลุย
ไปเฮียลุยจ้ะ
หิวอะ มา เจ๊ผมให้ลอง
ได้เลยค่ะ
สมานสมาน
มา
ผมเอานี่มาหนึ่งเจ๊เอานี่ไปหนึ่ง
จัดไป
ได้
อืม น้ำซุปเข้มข้นมากเฮีย
อร่อยไหม
แล้วไก่โคตรนุ่มเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาอีกจาน
ขอจานนี้หมดกันนะโอเค อร่อยมากค่ะมันเข้ากันหมดเลยคือมันแบบว่ามีไข่เป็นยางมะตูมแล้วไข่เป็ดใช่ไหม
คือรสชาติไอตัวน้ำสตูอ่ะมันจะออกแบบเค็มแบบเข้มข้น แล้วก็เขาจะมีแบบตัวขิงดองพวกพริกไว้กินแบบตัดเลี่ยนมันจะออกเปรี้ยวๆ
แล้วก็จะมีความหวานเล็กน้อยของตัวกุนเชียงอ่ามันจะเข้ากันมาก
มัน อ่าใช่มันตัดกัน เฮ้ยคุณนี่ก็เป็นนักรีวิวได้แล้วเนี่ย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
หืม
หมดไปสี่จานแล้ว
พอพูดชมๆอย่างเงี้ยกูก็หยุดไม่ได้กูจะวางมือวางมือก็หยุดไม่ได้ เป็นรสชาติ ลอง test ที่แบบเจ๊ก้อย challenge ดู อืม นั่น
นั่นจริง
อย่างเจ๊ก้อยนี่ก็เรียกว่าเป็นนักกินจุได้แล้วผมอยากถามเป็นความรู้หน่อยแต่ผมมองด้วยตาเปล่าผมจะคิดว่ากินปุ๊บแล้วมันสามารถกลืนได้เพราะว่ามันดูแบบไม่ได้ใหญ่มากความจริงทำอย่างนั้นได้ไหม
ความจริงอ่ะจริงๆถ้าหากว่าเราอ่ะฝึกกลืนระดับ top top อ่ะเขาทำได้นะ
อ่ะถ้าลูกเนี้ยผมเข้าปุ๊บแล้วผมกลืนเลย
อย่าดีกว่าค่ะต้องเคี้ยวดีกว่า
ไปเจ๊ทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องมีการเคี้ยวบ้างเล็กน้อย
อ๋อเหรอ
ใช่
ไออย่างเงี้ยขนมจีบอ่ะ
ดูไม่รู้คำไม่ใหญ่ใช่ไหม
หลายคนดูแบบเห็นว่าเห็นนักกินจุกินอ่ะเขาจะคิดว่าตัวเองอ่ะสามารถกินได้เร็วกว่านักกินที่กินอยู่ เขาจะมองว่าไอ้เหี้ยเนี่ยขนมจีบอย่างเงี้ยมึงกินเข้าปากฮะ มึง กินเลยอย่างเงี้ย
ติดคอค่ะ
ทุกคนจะคิดว่าทุกคนสามารถทำได้ แต่ผมจะบอกเลยว่ามันยาก
ไม่ไม่ง่าย
แป๊บๆเหลืออยู่แค่สองจานนะครับผมนะครับ
อย่างโหดอ่ะ
ผมเก่งไหมครับ
อืม
ไงครับ สี่ห้า หกจะเอา ครบเลยแจกจ่ายครบเลย แล้วเป็นไงอะครับผมไงอะครับโห ก็กินได้แต่น็อต
โหดมาก
น็อตมันอยากกินมันหิว
อืม
อิ่มปุ๊บโยนมาปั๊บ
เฮ้ยคุณจะไปบอกว่าผมอิ่มดิยังไม่อิ่ม
อ๋อ
อืม
ผมแบ่งแบ่งปันความอร่อย
อยากให้แบ่ง
เดี๋ยวขอเฮียมาชิมสักจานสองจาน
สามสี่จานก็ได้เจ๊ยังเหลืออีกสองข้างหน้าผม
ร้อยสิบบาทนี่กินคนเดียวอิ่มมากเลยนะ
ใช่พูดอีกพูดอีกแต่เจเจนี่พูดดีไอ้ตัวเนี้ยพูดไม่ดีไอ้ตัวเนี้ยพูดไม่ดีพูดว่าผมอิ่มแต่เจเป็นเจพูดดี
แล้วเขาค่ะ หนึ่งจานนะคะถ้าคนปกติทั่วไปทานนะโอ้ก็ว่าอิ่มนะบางคนทานไม่หมดนะคือร้านให้เยอะมาก
อืม เฮ้ยผมเก่งดิ
โหสุดยอดแล้วก็ถึงบอกไง
นะ
ไปผ่านไปผ่านมาห้าจานแล้วเนี่ย เก่งมาก
นักกินเขาชม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะคือรสชาติมันเข้มข้นมากค่ะ
อืม
แล้วคือข้าวก็ให้มาปริมาณดูอย่างเงี้ยดูไม่เยอะนะแต่พอบอกว่าเนี่ยกระจายกระจายออกมานะโอ้โหบอกเลยข้าวเยอะมากนะเฮียไม่ธรรมดาบอกแล้วไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยชมอีกแล้วเนี่ย
ห้าหกห้าหกจานมาแล้ว
นั่นเนี่ย กูกินห้ากูต้องมากินหกอีกเนี่ย
ติ่มซำไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
เยอะนี่อีก signature ของร้านอือหือ
อืม
เอาแล้วกินเก่งมากเฮียยง
อืม เนี่ยหลอกผมกินมั้ยเนี่ย
เฮียยงใช่ไหม
หืม
ข้าวแน่นๆอย่างเงี้ยนะ
หน้ามันไม่เชื่อ
อ้าว
หน้ามันไม่เชื่อเลยอ่ะ
ถ้าจะบอกว่ากินไม่เก่งยังไม่เชื่อเลยอะ
ผมจะวางผมก็วางไม่ได้เพราะเจ๊ชมอยู่เนี่ย
เข้าจานที่หกอะ
อืม
นี่จะบอกว่าเข้าสู่การเป็นนักกินเต็มตัวแล้วนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
นักกล้ามกับนักกินรวมกันนี่ perfect มากเฮียยง
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยแต่ผมกำลังตั้งเป้าอยู่ว่าผมจะเป็นนักกล้ามที่กินเก่งที่สุด
อ่ะใช่ถูกต้องใช่ใช่ใช่
ในบรรดานักกล้ามแล้วกัน เฮ้ยนี่เอามาโชว์หน่อยนี่
โห
ของผมนะ
ถ้าเป็นจานธรรมดาก็
ใช่ละ
อีกแบบหนึ่งไง นี่จานใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืม มาออกกับผมบ่อยๆนะ พูดดูดีมากเลยแต่ตอนระหว่างที่เจ๊ชมเนี่ยคอมเมนต์ด่ามาแล้วนะ ด่าผมเนี่ยมาแล้วนะ
พวกเราเป็นสายเรื่อยๆมากกว่า อร่อยแบบลิ้มรสอร่อยอร่อยแบบกินเรื่อยๆ
อืม
กินนานๆแต่อร่อย
อืม
ถูกไหม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเจ๊ว่าถ้าจานแบบนี้นะแปดนาทีเจ๊กินได้กี่จาน
โอ้ยก็ก็ไม่สู้เฮียยงหรอกสไตล์ผู้ชายกินเร็วผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม
เฮียยงไม่กินนี่มากะเพราใช่ไหม
นะฮะ อ่า
โอ้โห ทำได้สี่นาทีกว่า ถาดมันเริ่มเลย
อืมอย่างนั้นเลยอันนั้นคือเก่งแล้ว
เก่งดิ
โอ้
เดี๋ยวแล้วจะบอกไปเปรียบเทียบคนธรรมดาไม่ได้นะ
อ่ะ
ขนาดนักกินอ่ะแบบมีหลายๆท่านนะยังไม่ถึงยังไม่ทำเวลานี้ไม่ได้เลย
ไอ้นัดกินนาทีหนึ่งเองนะ
อันนั้นนัทอันนี้เฮียยง
ไอ้ไทยก็นาทีหนึ่งนะนาทีกว่าๆอ๋อนั่นน้อง
นั่นน้อง นั่นน้องกินมานานแล้ว
อ๋อ หลุดจากนั้นสองคนก็ไม่มีใครละ ก็คือมาถึงผมเลย
<laughs> ก้อยก็สี่นาทีกว่าแล้วก้อยก็คือก้อยกินก่อนไงใช่ไหมแต่เฮียยงมากินอย่างเงี้ยคือแบบวันนั้นอะโหอึ้งมาก
อ๋อ อืมอืม รู้สึกดี
กินไปคุยไปเออ
รู้สึกกูเก่งขึ้นมาทันทีเลยจากกระจอกกระจอกอยู่แบบปุ๊บเก่งขึ้นมาทันทีเลย
อย่าเรียกว่ากระจอกไม่ได้ค่ะเยอะขนาดเนี้ย
น็อตมันมองไม่ได้นะตอนนี้กูกินนะ
เอาน็อตมอง
ไม่ได้ไม่น็อต
น็อตน็อตอย่าอย่าอย่าแย่งเฮียยง
อย่าอย่า อย่า
เดี๋ยวไม่เก่ง
อย่า เดี๋ยวพี่เอง เดี๋ยวพี่เอง เดี๋ยวพี่ดูไม่เก่งเมื่อกี้ ตอนต้นคลิปเราพูดถึงตัวอาหารเสริมผมไปแล้วแต่มีอีกตัวหนึ่งมัน work มากๆถ้าเอาแบบมาใช้ร่วมกัน
ใช่
เรียกว่าธาตุไฟแตกซ่านเลย
อ่าใช่
ตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเจ๊
อ่า F Fiber ค่ะ
F Fiber
คือบางคนเนี่ยนะคะขับถ่ายไม่ตรงเวลา
อ่า อืม
หรือว่าธาตุหนักอ่ะ เขาบอกไม่ค่อยถ่ายใช่ไหมแล้วบางทีเขาบอกเขากินไปพวกของพวกเค็มๆหวานๆอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
คือไม่ออก
มันจะไม่เหมือนแบบพวกบล็อกแป้งบล็อกไขมันเวลาแบบเรากินพวกอาหารที่แบบมีรสชาติจัดรสชาติแบบเค็มพวกอะไรเงี้ยบางคนอ่ะกินแล้วแบบว่ารู้สึกเฮ้ยทำไมตัวมันรู้สึกบวมอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ อ่าจริงจริง
ก็คือต้องใช้เป็นตัวนี้
ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็คือขับออกทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้กินก่อนนอน
ก่อนนอน
ก่อนนอน
ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอ่ะ
ซองหนึ่งถ้าสนใจสั่งซื้อเจ๊ตรงนี้ซื้อได้ที่ไลน์นี้เลยไหมเอาทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะใช่
เป็นไลน์แอดเลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะของเจ๊ก้อยไส้แหลกค่ะ
แล้วก็จริงๆตัวนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับของเจ๊ก้อยด้วย ที่เจ๊ก้อยใช้ประจำเพราะหลายคนเห็นแบบเจ๊ก้อยแม่งแดกชิบหายเลยทำไมตัวแบบยังไซส์แบบ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
size mini อะไรอย่างงี้ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับผมไปหาซื้อกันได้นะที่ไลน์แอดตรงนี้นะ
แต่จะให้ดีต้องคู่กันนะอย่างที่บอกอ่ะ
นะ กินคู่กัน
ใช่ค่ะของก้อยก็ขาดไม่ได้นะ Kaneki อ่ะไปจัดไปอ่ะ
ไปหาซื้อกันได้นะครับผม
อ่าขอบคุณครับ
มา เดี๋ยวเรามาจัดจานสุดท้ายกัน
ได้ค่ะมามาดูซิว่าเฮียยงของเรา สามารถพิชิตจานที่เจ็ดได้ไหม
อื้อหือ
จัดไปจัดไป ย้ำว่าเจ็ดจานไม่ธรรมดาเจ็ดจานใหญ่ๆไม่ธรรมดาจริงๆ
ถ้าเป็นผมนั่งกินไอ้แนทอยู่เนี่ยมันด่าผมนะกาก
ไม่กากไม่กากอันเนี้ยบอกเลย
เกิดจาน
ก้อยก็ดูดิกินได้แค่จานสองจานถึงจะกินนี่เขาก็เข้าใจนะแต่ว่าระดับจานอย่างเงี้ยมันเยอะนะ
ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ เฮ้ยผมกินไปเจ็ด
เฮียยงลุยมาก
ถ้าไม่มีคนแย่งกินก่อนผมก็กินหมดสิบแล้ว
อุ้ย ขอโทษได้ไหม
ผมแน่อยู่แล้ว ผมแน่อยู่แล้ว
น็อตอะแย่งเฮียกินนะเอาจานอยู่ที่กูดีกว่า
เมื่อกี้จะสั่งเพิ่มไหมครบเขาบอกว่าหมด
หมดใช่หมดก่อน
โอ้โหไม่ได้
เสียดายอ่ะ
ไม่ได้เฉิดฉายเลยสิบจานมาสิบผมก็หมดสิบอ่ะ
ใช่เนี่ยแหละโหย
เออ
น็อตไม่น่าแย่งเฮียยงกินเลยอ่ะ
ก็วันนี้ประมาณนี้นะผมฝากรสดีเด็ดไว้ด้วยนะครับผมมากินกันได้นะจริงๆแล้วทั้งตึกเนี่ยของรสดีเด็ดหมดเลยชั้นหนึ่งจะเป็นราเมงกะเพราพวกอาหารตามสั่งชั้นสองจะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำแล้วก็จะมีเป็นชาบูด้วยชั้นสามจะเป็นอิซากายะแบบเอ่อบุฟเฟ่ปิ้งย่างเป็นไม้ๆแล้วก็ชั้นสี่ข้างบนนะผมเป็นพยาบาร์คือทั้งตึกเนี่ยของเฮียนบหมดเลย
อ๋อโอเค อ๋ออ๋อโอเค
อยู่บรรทัดทองนะแล้วก็ฝากติดตามเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกด้วยนะครับผมในช่องทาง TikTok นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณมาก ไปเฮียยง
ลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ